เตือนภัยกลโกงมิจฉาชีพ หยุดอย่าหลงเชื่อกลโกง แอบอ้างเป็นผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ กองบริหารการคลังกรมประมง หลอกให้ดำเนินรายการดังต่อไปนี้ อัปเดตบัญชีเงินเดือน ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ แอดไลน์เพิ่มเพื่อน กดลิงก์ต่างๆ หรือส่งข้อมูลการโอนเงิน อย่าให้ข้อมูลเด็ดขาด กองบริหารการคลังกรมประมง ไม่มีนโยบายโทรหาบุคลากรกรมประมง ผู้รับบำเหน็จ บำนาญ และประชาชน หรือส่ง เอส เอ็ม เอส ดำเนินการใดๆ แต่อย่างใด หากมีข้อสงสัยหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อกองบริหารการคลัง